สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาวมึงเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะแล้วก็สูตรมัดรวมนะแอดจะลงในคลิปนี้นะคะ คลิปเดียวกันนะคะ ได้สองสูตรเลยเนาะวันนี้เวลาน้อยนะคะ ลงรวมเลยนะคะอ่ะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันทั้งสองสูตรก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูอ่าแนวทางตัวที่แอดเน้นอ่าที่ให้ไปด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อวานแอดให้เด่นที่ สองเจ็ดเก้า นะคะ วิ่งรูดที่สอง ผลที่ออกในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะ ศูนย์แปดสี่ นะคะ ล่าง เก้าหก นะอ่าดินเก้ามาล่างนะคะสำหรับในรอบเฉพาะกิจเนาะในรอบพิเศษนะคะ เก้าสามหนึ่ง ล่าง ห้าศูนย์ นะคะ บนหลุดล่างก็หลุดล่างนี้ไปเข้าแนวทางเลขทูปในกลุ่มเนาะอ่าแล้วก็ในรอบปกตินะคะ สี่หกสอง นะคะอ่าสี่หกสอง ล่าง สามแปด เด่นสองมารูดที่สองมาแอดเน้นไปที่ สองหก มาในตัวกลับเนาะแนวทางเลขทูปเราก็มาเช่นกันนะคะสำหรับ หกสอง ส่วนล่าง สามแปด หลุดนะคะในรอบ วี ไอ พี เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ล่าง สามแปด อันนี้แอดหลุดไปเจ็ดมามาในหลักร้อยสำหรับตัวที่แอดให้รูดมาใน รอบปกตินะคะเป็นตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามา ตามกันต่อของ สูตรเม็ดเดียวงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะรับชมคลิปแอดให้จบแล้วก็จะได้สองสูตรเลยนะคะในคลิปนี้อ่ะมาดูกันอ่าตัวเด่นนะคะ สำหรับเด่นในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่ หนึ่ง ห้า แล้วก็หกนะคะ แอดให้วิ่งรูดที่หนึ่งนะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่หนึ่งเน้นได้อ่าสี่รอบนะคะรอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี นะคะชื่นชอบอ่าน้อยไหน จับใส่น้อยนั้นเลยเด้อพี่ๆจ๋าอ่ามาดูกันนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าเนาะรูทที่หนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกัน แอดจะเน้นไปที่หกคู่นะคะพี่ๆจ๋าลุ้นลุ้นไปที่หกคู่นะ เดี๋ยวชุดนี้เสร็จเดี๋ยวเราค่อยดูในสูตรมัดรวมนะคะชุดที่เป็นตาราง อ่ะ รูทที่หนึ่งนะคะตัวที่แอดเน้นแอดเน้นไปที่หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะคะหกคู่เนาะอ่ะเดี๋ยวแอดยกให้ดูนะคะเดี๋ยวจะได้ไปกันต่อในอีกสูตรต่อไปนะคะชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะ อ่ะเดี๋ยวแอดจะไป ชุดต่อไปนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับในสูตรมันรวมนะคะอ่ะแต่ละคนแต่ละท่านชื่นชอบไม่เหมือนกันนะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ อ่ะในสูตรมัดรวมเดี๋ยวเราก็จะมาดูผลสรุปกันก่อน อ่ะซึ่งเมื่อวานแอดก็ให้เด่นที่สองกับเก้าไปนะคะในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจนะคะศูนย์แปดสี่นะคะศูนย์แปดสี่แปดสี่มาในตารางตัวเด่นตัวที่แอดจับคู่หลุดไปนะคะล่างเก้าหกก็มาในตารางเช่นกันเด่นที่เก้ามานะคะ ในรอบพิเศษนะคะเก้าสามหนึ่งนะอันนี้แอดหลุดไปล่างห้าศูนย์ ห้าศูนย์ไปเข้าแนวทางเลขทูปนะคะในรอบปกติเนาะสี่หกสองนะคะ สี่มาหกมาสองมาตารางมาสามตัวเลยนะคะมากลับหัวเนาะ อ่ะไปหกสองก็ไปเข้าแนวทางเลขทูปในกลุ่มด้วยเนาะล่างสามแปดหลุดไปในรอบ บี พี เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะคะหลุดไปล่างสามแปดมาสองรอบเลยน่าจะเป็นเจ็ดหนึ่งให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามา ตามกันต่อนะคะพี่ๆจ๋ากับแนวทาง อ่ะสูตรมัดรวมเนาะ ว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับท่านที่ชอบก็ค่อยตามแล้วกันนะ ตามกันต่อที่ตารางตัวเด่นกันก่อนนะคะ ตารางตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่ห้า หนึ่ง เก้านะคะเก้าหรือหกเนาะ สอง เจ็ด สามนะคะ เด่นสุดในตารางนะแอดให้เด่นไปที่หนึ่งแล้วก็ห้า เด่นไปที่หนึ่งแล้วก็ห้าสำหรับหนึ่งนั้นนะคะแอดให้ไปที่หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะคะ ส่วนห้านะคะให้ไปที่ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหกนะคะตามต่อกันที่ชุดกันนะคะ อ่าชุดกันนะคะสองเจ็ด สองสาม สองศูนย์แล้วก็หกเจ็ดนะคะอ่ะตัวที่แอดเน้นแอดจะเน้นไปที่หกคู่นะ ตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะคะ ส่วนห้าแอดเน้นไปที่ห้าหนึ่ง ห้าสาม ชุดกันนะ สองเจ็ดแล้วก็สองสามนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะมีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับด้วยนะสำหรับหนึ่งหกนะคะอย่าลืมหนึ่งเก้าด้วยแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ